สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Harry Channel ครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire กันเหมือนเดิมนะเอาชีวิตรอดบน บ้านโฆษณาครับหวังว่าเราจะไม่เจอหมดในชนบทนะครับและกิจกรรมที่ผมจะมาทำย้อนหลังนิดหน่อยที่ผมลืมบอกก็คือกิจกรรม รางวัลรถยนต์ และแรมเพจ สุ่ม skin ครับ สุ่มบัตรสีสุ่ม ซึ่งผมสุ่มไม่ได้ครับไม่มีเพชรครับ เพราะนั้นผมอาจจะไม่ได้สุ่มนะครับ ต่อไปเป็นเส้นทางฮีโร่ครับ ก็ไม่เกี่ยวอะไรหรอกครับอันนี้คืออัญเชิญรายวันครับ ให้ทุกคนมาวาดรูปทุกวันนะครับและคุณจะได้รถบิ๊กฟุตรถจิ๊บไปครับ และแลกเปลี่ยนไอเทมได้นะครับ ผมว่าจะแลกพวกบัตรในพวกนี้ จำกัดแค่3นะครับ ภารกิจรายวันให้ทุกคนมาทำได้เลยครับ ในวันนี้ผม เล่นเลย กิจกรรมผมได้บอกไปในคลิปเก่าแล้วนะ แม่ กลิ่นอะไรไหม้อะ เราจะติดซัพพอร์ตนะทุกคน ติด นี่ครับผมว่ามันอยากจะเท่มาก
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มันบอกเลย เราจะถึงโรงเรียนไหม ทุกคนนะคะ ถึงครับ ถึงด้วยนะครับ ไม่น่าเชื่อ แล้วก็มีคนเห็นผมด้วยเมื่อกี้นี้ลงตัวหน้าต่อตาเขาเลย ด้วยความเนียนผมกดนอนก่อนดีกว่าตอนนี้เกิดเป็นคิววันอีกแล้วครับ โอ้พวกเราได้มาอยู่โรงเรียนกันตลอดเลยครับตั้งแต่คลิปเก่าแล้วอะ แล้วผมก็ได้ไปสืบเกี่ยวกับ ที่เรียก airdrop แล้วครับ ที่เรียก airdrop ใช้สารเคมีในการทำเขาใส่ที่เรียก airdrop ไปในหลอดพลาสติก และหลอดพลาสติกตกแตกครับทำให้แข็งตัวจนและมันแตก ไปตกแตกด้วยครับ หัวมันก็เลยกลายเป็นแท่งๆนะครับ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์การเรียก airdrop มาเลยครับ แพนด้ามาอีกแล้วครับ เฮ้ยเกิดการยิงกันครับ ทุกคนครับเห็นอะไรบนป้ายโฆษณาแล้วเปล่าครับ มีคนอยู่บนป้ายโฆษณาครับ แย่งที่ของคนอื่นไปเลยนะ ผู้หญิงคนนั้นอ่ะ ขอบอกกันนะ คลิปการเอาชีวิตรอดบนหลังคาโรงเรียนกับ ป้ายโฆษณา ผมจะไม่ใส่อินโทรนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ คลิปหนึ่งมันตั้ง20 นาทีเลย ใช้ตาที่สังหารเหรอครับ ไอ้มันชอบลุกเองจังเลยนะครับ ลุกเองบ่อยมากเลยเกม Free Fire เดี๋ยวเราไปดูตอนคนเหลือ30คนนะครับ เผื่อจะเบื่อกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนคน8คนที่ถูกฆ่าไปแล้วนะครับ เจอกันครับ อ๋อผมลืมบอกขออภัยด้วยนะครับ ที่คลิปที่แล้วไม่ได้ตัดต่อ ตึ๊บ ทุกคนครับ ก่อนนั้น มีคนเล่นบาเลตครับ ยังไม่ถึง38คน ยังไม่ถึง30คนเลย มีคนเล่นบาเลตคิวครับ ซึ่งผมมันเล็งมาที่ผมเลยครับ แย่แล้วครับ เราจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะ ผมต้องลงหน่อยแล้วสิ ยิงกันแล้วครับ มีคนเล่นบาเลตยิงกันแล้วครับ ผมว่าไม่ตัดต่อแล้ว ไปดูกันครับ ผมว่าเขาจะไม่ฆ่าผมใช่ไหม วันนี้เราจะขึ้นไดมอนด์กันแน่เลย ถ้าเกิดผมรอดนะ ตอนนี้เกิดการคิวกันเหลือน้อยแล้วครับ เอาละบาเลตยิงมาอีกแล้วครับ คนที่จะยิงผมได้ต้องอยู่ตรงโรงพยาบาลตรงนั้นครับ ว้าว แล้ววงก็มาอยู่ตรงนี้ครับ วงต้องมาอยู่ตรงนี้ให้ได้ หรือไม่ก็วงจะมาอยู่ตรงนี้ครับ ไม่ก็ตรงนี้ครับ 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 แต่ผมว่าลงสีไม่น่าใช่อ่ะตรงนี้ไม่น่าใช่ อย่าดีครับทุกคนดูปวดหัวครับ มี red zone ครับทุกคนเป็นนั่นไงมีคนเปิดเกาะโคโน่อยู่ตรงนั้นครับ ทุกคนครับมีคนเปิดเกาะโคโน่ทุกคนอยู่แถวนั้น แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ ผมขอบอกไว้ก่อนนะว่าผม stream ทุกวัน ยกเว้นวันเสาร์ถ้าวันเสาร์ผมว่างผมจะมา stream นะ แล้วก็ red zone ครับดีนะเนี่ยผมขยับมาก่อน แล้วขยับอีกหน่อยครับจะโดน red zone ตาย เฮ้ย red zone เฮ้ยมีคนอยู่โรงเรียนครับ แย่แล้วครับ ทุกคนครับป้ายโฆษณามีคนตายแล้วครับมีคนตายบนป้ายโฆษณาแล้วครับดูของศพครับ เอาแล้วครับเกิดเตือนปะทะกันเกิดขึ้น เอาแล้วใครเนี่ยครับ ครับ ปีนี้ผมกดขอร่วมทีมแล้วไม่เข้าไม่เป็นไรครับ อ๋อผมอยากเล่น airdrop เนาะอยากยิง26 คนสุดแล้วครับ26 คนแล้ว อุ๊ยเครื่องบินมาครับ โอ้ไม่มาลงตรงผมเลยอะ ไม่ลงเลยตรงนู้นครับที่มีคนเอาเอาเลยครับ ไอ้ดบ ใส่ไปเลยครับทุกคน เพราะนั้นเรามาดูตอนอ้าวโหทุกคนครับไม่ต้องข้ามมันนะครับ ดูด้านบนพวกเราครับ เผยแพร่ เหมือนแพร่เรดาร์ ออกไปได้แล้วครับเครื่องตรวจจับ ออกไปครับเดี๋ยวผมตาย เครื่องตรวจจับมันก็ดื้อเหมือนกันนะครับ ทิ้งไม่ได้นะ ระหว่างที่จะเลี้ยงแล้ว อุ๊ยอะไรอะอะไรตกลงมา โอ้ตกใจหมดเลย เรียก airdrop ได้หรือยังครับผมต้องมาเรียกแล้ว ตอนนี้ เหลือ25คนสุดท้าย ปันอะไรนะครับ ยูเกมเมอร์ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเหลือ20คนสุดท้ายครับไปเลย ทุกคนผมลืมบอกอย่างหนึ่งเฮ้ยนั่นไงมีคนอยู่ตรงหน้าผม แล้วก็วงมาแล้วครับ เราอยู่ตรงวงพอดีครับตอนนี้วงบีบไวมากแล้วก็ตอน นี้มีคนไปที่ โรงพยาบาลแล้วแย่แล้วครับทุกคน ต้องคลานหนีก่อนครับคลานหนีก่อน ว้ามันจะมาลุกอะไรตรงนี้กัน ตำแหน่งเผยแพร่แล้วนะครับโอ้ยเผยแพร่อะไรเยอะแยะ เครื่องตรวจจับออกไปได้แล้วครับ ชิวๆ เฮ้ย ทุกคนฟังดีๆครับมีคนอยู่ในโรงเรียน ถือคาตานะด้วย แต่ว่าไม่มีคนยิงกันเลยครับรอบนี้ เดี๋ยวชุดแบบนี้ครับมันจะมีสีฟ้าอยู่แต่ตอนนี้เขายังไม่เอามาลงนะครับในเกม Free Fire โอ้แล้ว red zone มาอะไรอีกเนี่ยครับ ทุกคนครับเราไม่รอด red zone แบบนี้นะ โอ้ย red zone มาอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้ครับทุกคนดูสิ แล้วตอนนี้คือมันไม่ได้คิวด้วยนะ บายวงยังพอโอเคนะครับแต่ตาย red zone นะไม่โอเคเลย อ้าวเราอยู่ในวงพอดีครับ วงบีบกับยานะครับ red zone ครับ อย่านะครับ นะก็รีบไปครับ วิ่งกลับไปที่เดิมครับ ที่ไวที่สุด กดนั่งรถได้ทุกคนครับไม่มีใครคิวเลยอ่ะ เฮ้ยผมเพิ่งสังเกตเห็นตรงนี้มีระเบิดแล้วก็มีกล่องศพด้วย แสดงว่ามีปืนนะสิ เอาเรารอดแล้วเหรอ เฮ้ยเอาเฮ้ยแล้วผม เครื่องบิน อ้าว airdrop ลงมาสิ เครื่องบินค้างครับ ทุกคนนะครับเครื่องบินค้างครับ เครื่องบินกำลังมาอะไรล่ะครับอยู่นี่เนี่ย อ้าวเฮ้ยเอา airdrop ลงมา เรียก airdrop ลงมาเลย เครื่องบินเอา airdrop ลงมาเหรอครับ เครื่องบินคือไม่เอา airdrop มาให้ใครเลยครับ เนี่ยไปแล้วเนี่ยไปแล้วเนี่ย airdrop ไม่เอามาเลย วินผ่านแล้วก็ไม่เอา ice wall เอ้ยไม่เอา airdrop มาให้ครับ ไม่ใช่ผมเจอสิ่งที่ร้ายกว่านั้นนะครับทุกคน AW จะร้ายกว่านั้นมากๆเลยถ้าผมเจอนะ Barrett ด้วย เฮ้ย อย่านะอย่าตกนะ นี่นะสิ่งที่ผมเกลียด ทุกคนดูเขาเอาอะไรมาให้ผมเอาสามเพื่อ ผู้หมาย เพื่อ อะไรครับทุกคน บอกผมหน่อยมันเพื่ออะไรมันเอามาให้ผมทำไม อยู่กับขอบนี่แหละครับ ทุกคนมันไม่ของมัน หรือเราจะไปเก็บศพนั้นดีครับ จะไปเช็คดีไหมครับว่ามี อยู่ตรงไหน ไม่ใช่ครับตรงเนี้ย ไม่สามารถดูได้ครับว่าวงอยู่ตรงไหน ผมนอนดีกว่าผมนอนดีกว่ามันมีคนแล้ว เห็นไหมครับพุ่มไม้เห็นใหญ่ขนาดนี้ ทุกคนครับเขาไม่เห็นด้วยนะ เอาแล้วครับมีคนเกิดศึกกันตรงนี้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นผมเหรอ อย่านะ ผมขอละ โอ้โหเราไม่ยืนอะไรอยู่ตรงนี้มันใช่ไหมครับ เฮ้ยผมยิงปืนสอยหลังมันได้เลยนะเนี่ย น่าจะเล่นดีไหม ได้ต้องลงแล้วครับ เพื่อความเนียนครับ ว้าว M79 ด้วยครับทุกคน เพื่อความเนียน ไม่จะรอดนะครับ M79 ผมไม่เอาแล้ว ผมปั๊มยาก่อน มีกอดสี่ครับ ว้า คนว่าผมจะรอดไหม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไอวอล9ลูก ใครดูผมอ่ะ ผมยังไม่ได้คิวใครเลยนะ ว้าว ผมว่าผมจะรอดนะ ผมต้องที่หนึ่ง อ้าวตายครับ เฮ้ย พอแล้วครับ เราไปเก็บเบาะสีด้วยนะครับโอ้ผมได้ที่3อ่ะ ว้าว ทุกคน จะนั่นแล้วเอ้ยจะขึ้นไดมอนด์แล้ว เดี๋ยวเราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะคะ EP ที่3นะครับ EP ที่3ต้องขึ้นไดมอนด์กันให้ได้ บ๊ายบาย